ก่อนที่จะเข้าไปดูวิธีการทำอาหารของผมนะครับ ช่วยกดติดตาม ขอคนละหนึ่งแชร์ คนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาเตรียมเครื่องผัดพริกกันเนาะ ใส่พริกแห้ง ถ้าคนชอบทานเผ็ดเนาะ ผมจะใส่พริกแห้งด้วย พริกจินดาแดง ใส่กระชาย หั่นเป็นแว่นๆก่อนจะได้โขลกง่ายนะครับ แล้วก็ใส่กระเทียม แล้วก็ใส่หอมแดง หอมแดงเอาไปหั่นก่อนจะได้โขลกง่ายนะครับ แล้วก็จะใส่ลูกกระวาน นี่เลยลูกกระวาน จะทำให้รสชาติมันหอม น่ารับประทานมากขึ้น ประมาณนี้ ลูกกระวาน แล้วก็เอาไปโขลกให้ละเอียดกลิ่นหอมมาก เรียบร้อย กลิ่นหอมมากครับเฉพาะโขลกนะ ยังหอมขนาดนี้เลย ละเอียดนิดนึง พอหยาบหน่อย ถ้าคนไม่ชอบรสจัดก็ไม่ต้องใส่พริกนะครับ ตามนี้ เดี๋ยวเรามาผัดกันเลย เช่นเคยนะครับ เมื่อกี้กล้องมันร้อนแล้วมันก็ดับไปเนาะ ก็จะมาอธิบายให้ให้ฟัง ก็เอาหมูสามชั้น พอเอาเครื่องเครื่องที่ตำเมื่อกี้นะครับ เอาไปผัดให้มันร้อน ร้อนพอมีกลิ่นหอมปุ๊บใส่น้ำลงไปก่อนนะครับ แล้วก็เอาเครื่องที่ตำไว้เมื่อกี้ไปผัด พอมันหอมก็ผมก็จะใส่หมูสามชั้น หั่นบางๆมันจะได้สุกง่ายๆ อย่าผัดนานครับ เดี๋ยวมันจะหนังมันจะแข็งเนาะ แล้วจะเคี้ยวยาก พอหมูสามชั้น เครื่องแกงเออเครื่องพริกพริกเดี๋ยวเครื่องพริกที่ผัดเนี่ย มันพอมันเข้าเนื้อเสร็จปุ๊บ ผมก็เอาฟักทองใส่ลงไป ผัดให้มันสุก ผัดให้มันสุกเลย สุกเสร็จปุ๊บผมก็ใส่ซอสหอยนางรม ซอสฝาเขียว ผัดให้เข้ากัน พอเข้ากันเสร็จปุ๊บผมก็จะใส่ซอย ซอยใบกระชาย อ่า อันนี้ผัดลงลงไปละ มองมองไม่เห็นแล้วเนาะ ใส่กระชายเอาเอาลงไปผัด ผัดให้เข้ากัน พอสุกเสร็จปุ๊บผมก็ใส่ใบยี่หร่าลงไปสุดท้าย แค่นี้นะครับ อาจจะไม่เห็นขั้นตอนเนาะ ขั้นตอนก็ไม่มีอะไรมากมายครับ ก็ประมาณนี้ เพียงแต่ว่ามันหอมมาก หอมมากครับเนาะ โอเค ตักข้าวทานกันได้เลย โอเคครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ หมูสามชั้นผัดใบยี่หร่าใส่ฟักทอง อร่อยมาก หอมมาก เมนูนี้อาจจะไม่เหมาะกับคนที่ต้องการลดน้ำหนักนะครับ เพราะว่ามันมีหมูสามชั้นเนาะ แล้วฟักทองถือว่าเป็นแป้ง ถือว่าเป็นคาร์โบไฮเดรต ก็ไม่ควรทาน ถ้าคุณต้องการลดน้ำหนัก หรืออยากทานจริงๆก็ทานข้าวน้อยๆ สักครึ่งหนึ่งที่เราทานปกติก็ได้ครับ ถ้าถ้าต้องการ ถ้าอยากทานเนาะ อาจจะทานข้าวปกติทานจานหนึ่งก็ทานสักครึ่งจานพอนะครับ โอเคครับ ฝากกดแชร์ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ